รับข้อมูลนะคะ เต็มๆจากท่านเลยนะคะ ทุกท่านพร้อมที่จะพบกับอาจารย์ออนหรือยังคะ ใครพร้อมนะคะ ใครพร้อมพิมพ์พร้อมมาดูหน้าห้องนิดนึงนะคะ ใครพร้อมพิมพ์พร้อมมาดูหน้าห้องนิดนึงจ้ะนะคะ เดี๋ยวเช็คความพร้อมนิดนึงนะคะ เช็คความพร้อมเช็คความพร้อม เพราะว่าถ้ายังไม่พร้อมอาจารย์ก็จะยังไม่ได้เริ่มนะคะอ่าพร้อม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 ไหมคะ พร้อมกันมาพร้อมกันมาจ้า พร้อมกันมานะคะ ในห้องนี้มีประมาณเอ่อหนึ่งพันกว่าชีวิตนะคะกดพร้อมกันมาค่ะ
พร้อมครับพร้อมครับ
ขอคนละหนึ่งพร้อมนะคะ เพื่อเช็คความพร้อมของเรานะคะ ขอคนละหนึ่งพร้อมจ้ะขอคนละหนึ่งพร้อมนะจ๊ะ พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม โอ้โห พร้อมนะคะ พร้อมพร้อมพร้อมนะคะ หลายท่านพร้อมเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เอ็ม ซี จะขออนุญาตนะคะ ส่งไมค์ให้กับอาจารย์ออนนะคะ อาจารย์เปรมชยาวีโสมณีค่ะ ขออนุญาตส่งไมค์ค่ะ
พอโควิดเข้ามารัฐบาลสั่งปิดตลาด
งานกลางคืนนี้โดนปิดตัวหมดเลย
ภาพที่ ดูเป็นเจ๊เจ้าของตลาดมันโดนทวงหนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
มีแต่หนี้บัตรเครดิต ยี่สิบใบ
ตกงานค่ะ แถมตกงานตอนท้องแก่แปดเดือน
ตั้งแต่โควิดวันแรกจนถึงโควิดวันนี้บอกเลยค่ะ อีมีรายได้หกหลักเป็นต้นมา
ปลดหนี้ไปทั้งหมดกับบัตรเครดิตนะคะ ยี่สิบใบ สองล้านบาทค่ะ
สี่เดือนแรกในระบบ Fulfillment ของฝนนะ ได้เงินแสนแล้วค่ะทุกคน
สองปีครึ่งค่ะ ได้เบนซ์ เอส แอล เค ฟรีๆเลย หนึ่งคันค่ะ เป็นรถเบนซ์คันแรกในชีวิต
วันนี้สามารถพลิกชีวิตเด็กเสิร์ฟธรรมดาคนคนหนึ่งได้ และที่สำคัญยังสามารถทำให้เบียร์มีเงินเก็บเจ็ดหลัก
สามารถที่จะซื้อบ้านรวมตกแต่งมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
ถ้าเทียบกับงานเดิมของเราเราจะต้องใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ ปี
ปุยฝ้ายสามารถสร้างรายได้นะคะ ห้าแสนถึง หนึ่งล้านบาทนะคะ ต่อ หนึ่ง เดือน
ถ้าวันนี้นัตตี้นั่งขายหอยคกอยู่ตรงนั้นน่ะไม่รู้กี่ปีอ่ะถึงจะได้รถเบนซ์
จากแม่ทีมรถทัวร์ตอนนี้กลายเป็นแม่ทีมรถเบนซ์แล้วนะคะ
เจอ โน้ตบุ๊กเลย มีเสียงพร้อมภาพ
สวัสดีค่ะ你好大家好欢迎大家来到这里学习นะคะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะเป็นยังไงบ้างคะคุ้นๆกับเสียงนี้ไหมคะอ่ะขอรีเช็คสัญญาณนิดนึงถ้าได้ยินสัญญาณชัดเจนดีนะคะ
สมัคร
รบกวนขอเลขตองแปดมาให้ครูออนนิดนึงนะคะ
ซูมในโน้ตบุ๊ก
ก็นะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ผลลัพธ์ความสำเร็จจากการขายออนไลน์จากรุ่นพี่ของเรา
อาตมาก็มั่วๆทำอย่างนั้นแหละ ฟลุกได้
นะคะ รุ่นพี่ของเรานะคะที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็น เจ้าของธุรกิจนะคะหรือเป็นแม่ค้าขายหอยครกที่ตลาดนัด บางคนนะคะเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะหลายล้านบาท นะคะบางคนเป็นพนักงานประจำใช่ไหมคะชีวิตมีค่าใช่ไหมคะเมื่อกี้ เอ็ม ซี โค้ชพี่ตุ๊กบอกแล้วใช่ไหมคะชีวิตมีค่าเยอะเลยนะคะ
ไม่เสียครับ
วันนี้ค่ะนะคะรุ่นพี่เหล่านั้นเขาไม่ได้เก่งกว่าเราเลยนะคะแต่แค่ว่าเขามีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของการทำออนไลน์ก่อนเราเท่านั้นเองนะคะรุ่นพี่ที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาขายออนไลน์มานะคะ
มันมีโปรแกรมอยู่ในโน้ตบุ๊ก เป็นรูปวิดีโอครับ
เอ่อประมาณนะคะประมาณไม่เกินสามปีนะคะอ่าประมาณไม่เกินสามปีเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าวันนี้เราขยันให้มันถูกที่กับการขายออนไลน์นะคะแล้วสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยระยะเวลาสั้นๆนะคะไม่เกินสามปีคิดว่านะคะ อ่าคุ้มกับการที่เราเริ่มต้นเรียนในวันนี้ไหมคะ อ่านะคะคุ้มไหมคุ้มไหมนะคะก็อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะครูออนเนี่ยจะมาปล่อยเคล็ดลับในการทำออนไลน์นะคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเคลียร์ไปพร้อมๆกันว่าวันนี้ถ้าคุณไม่ทำออนไลน์คุณจะพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปมากมายมหาศาลเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อว่าวันนี้นะคะทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์ก็ดีนะคะหรือบางคนพอมีพื้นฐานอยู่บ้างแต่ไปไม่เป็นเอ๊ะนะคะเราจะเริ่มต้นยังไงแล้วก้าวขึ้นสู่การเป็นมืออาชีพของการทำออนไลน์นะคะวันนี้เรียนเร่งเรียนจริงๆเสียเวลาเท่ากันไหมคะ เสียเวลาเท่ากันแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขายเล่นขายจริงนะคะเรียกว่าเสียพลังไปเท่าๆกันแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนาะ
ทำได้ ทำได้แบบฟลุก
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนตั้งแต่พื้นฐานกันเลยนะคะอ่ะเมื่อวานนี้นะคะใครได้เรียนกับครูออนบ้างกดหนึ่งจ้าใครไม่ได้เรียนกดศูนย์นะจ๊ะใครได้เรียนกดหนึ่งค่ะใครนะคะ
ๆเวียใช้โน้ตบุ๊กค่ะ เหรอ นั่นแหละที่ส่งไปให้ดูแหละครับเป็นโปรแกรมมันอยู่ในคอมในโน้ตบุ๊กอ่ะ
ไม่ได้เรียนกดศูนย์เนาะ
เลยลองทำเอ้ยได้เนาะมันอัดบันทึกหน้าจอพร้อมเสียงเลยไง
โอ้โหนะคะเรียกว่า เอฟซี นะคะ เอฟ ซี เรียนกับครูออนมาแล้วใช่ไหมเออเรียกว่าเอ๊ะครูออนจำได้เลยนะคะเป็นนอกจากสวยแล้วยังตลกอีกต่างหากนี่ใช่
ได้ได้
นะเมื่อวานนี้บางคนให้มุกค่ามุกอาจารย์นะยี่สิบบาทด้วยนะคะเออ
ได้ครับผมได้ครับ สาธุครับสวัสดีครับ
หลังจากแบบเล่นมุกห้าบาทสิบบาทมาแล้วนะคะอ่ะแต่วันนี้ขออนุญาตแบบคือขออนุญาตเรียกว่า สอน ปล่อยแบบไม่ขอเอ่อขอขอใช้คำว่าไม่สอนก็แล้วกันนะคะแต่ใช้คำว่าแบ่งปัน นะคะแบ่งปันเทคนิคแบ่งปันประสบการณ์ค่ะไม่ขอกางตำรามาสอนนะคะเออวันนี้ครูออนไม่กางตำราสอนนะแต่จะสอนจากประสบการณ์จริงที่ว่าตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆนะคะที่ครูออนเนี่ยเริ่มต้นสตาร์ทอัพเหมือนกับนักเรียนทุกคนในวันนี้เลยนะคะจากเจอคอร์สห้าสิบเก้าบาทจากเจออาจารย์ป๊อปแล้วอาจารย์ป๊อปสอนครูออนแบบไหนแล้วครูออนเนี่ยปัจจุบันนะคะกลายเป็นอาอาจารย์ผู้สอนนะคะกลายเป็นมนุษย์เงินหลักล้านกำไรต่อเดือนนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันแบบเพิ่มเติมให้เรารู้จักกันมากขึ้นกว่านี้นะคะเมื่อวานเรารู้จักกันแบบกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่ม นะคะอ่ะก็ เดี๋ยวเรานะคะไปรับชมคลิปวิดีโอนะคะคลิปนี้ไปพร้อมๆกันแต่ว่าบอกนิดนึงถ้าสมมติว่าเราอยู่ในห้องแชท นะคะอ่าตอนเนี้ยเราทุกคนอยู่ในห้องแชทใช่ไหมคะถ้ายังอยู่เวลาครูออนเปิดเป็นคลิปวิดีโอนักเรียนจะไม่ได้ยินนะจ๊ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนคะกลับไปสู่หน้าหลักของ Zoom นะอ่ะกลับย้อนกลับไปสู่หน้าหลักของ Zoom แล้วเดี๋ยวดูคลิปวิดีโอจบแล้วค่อยกลับมาในห้องแชท Zoom นะจ๊ะโอเคนะคะดูคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อให้ถึงฝั่งฝัน จะทำให้พ่อภูมิใจ จะทำให้แม่ตื่นตัน จะตอบแทนบุญคุณด้วยฝันที่ต้องเป็นจริง เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อให้ถึงฝั่งฝัน จะ
อ่ะนะคะอ่ะสักครู่นะคะซูมหลุด อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวขอ share screen หน้าจอใหม่นะ แป๊บนะคะ แป๊บนะคะ อ่ะ สักครู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวนะคะ